ฮัลโหล สวัสดีค่ะตอนนี้ก็พบกับเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอย่างหนึ่งของพี่น้องเชียงตุงนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือเรามีเมนูแปลกอย่างหนึ่ง เธอเคยกินไหม
ไม่เคย
ยังไม่เห็นแล้วเคยกินยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฉันให้เธอดู อันนี้คืออะไร เธอเคยกินมดไหม
ไม่เคย นี่คือลายถั่วลิ้นใช่ไหม
<laughs> อะไรถั่วดินเนี่ย เย้ทุกคน วันนี้เราจะมากินมดกัน <laughs> อ้าวเห็นไหมเนี่ย เราย้ายเครื่องครัวเข้ามาในสวนเลย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย โอ้ข้าวซอยเนี่ยเอามาทำอะไร
เอานั้นมาเอามานั้นมา
อันนี้เอามาทำอันนี้เอามาทำอะไร จะกินเลยเหรอ โอ้ย
กินหมด
เห็นไหมเนี่ย จะกินเลยวะเนี่ย เอา
กินก็
เราก็นั่งกินกันเฉยเลย
มันไม่เห็นแล้ว
ต้องมาฝั่งไหนอะ
กินหมด
กินหมดยอมกินเอาขยักยอมขยักพร้อม
อยู่เนินน่ะน่ะ
นั่นก็อยู่ที่น้ำกันเนอะ อืม
เอาไปเลย
มันจำได้ กินเนื้อเนี่ยไหมกินเนื้ออะไรน่ะ
อะไรเนี้ย ไปอ่ะ
เออกินเนื้ออะไรเนี่ย เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะเนี่ย สอนเข้าครัว
ใช่
อืมอร่อยมาก มาเลยรีบมากินเลยเนี่ย ไม่ได้ทำกินก่อน
วันนะ
อืมมา อืม ทำอะไร ตอนนี้มาเราเอามดออกแล้ว นี่อร่อยมากเลยมากินสิ
มา
อืม นี่ใส่ไส้กรอกด้วยเหรอเนี่ย อร่อยเลยดู อืมใส่ไส้กรอกอร่อย เราทำเลยไหม นะ อะไรอ่ะ อร่อยนี่ อืม
โอ้สวยมากเลย
สวยมากเหรอ
เออ
อืมวันนี้นางแปลงสวยไม่ว่าละสิ อืม ไข่เหรออร่อย
พูดเลย
มา จะให้ดูแล้วมาสิ มาดูถั่วดินเธออะ <laughs> เอาปัง
อ่านอันนี้นะ นี่ก็เลยอยู่กลาง
อืม
อืม
เครื่องเคียงมีอะไรบ้างเนี่ย เอาเล็กๆหรือใหญ่ๆบนน้ำหมอนนี่เลยนะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เราจะเทลงแล้วเนี่ยเธอมาดูเธอไม่เคยเห็นเนี่ย กดแล้วเหรอนั่นน่ะ
หมดแล้ว
อ้าว ฉันจะให้ดูมดแล้วนะ ไม่ไหวแล้วถั่วดินมาเนี่ยเอามาทำอะไรถั่วดิน <laughs> เพลงมา
ของก็
อุ้ยกลัวเหมือนกันแม่ไม่กล้าจับ
เป็นยัง ไม่เป็น
โอ้ อุ้ยกล้องเราก็เยอะ
อืม
มันทอลินเนี่ย
ไปเยอะมากเลย
เป็นโต๊ะของแก
ไม่ใช่
ไข่ในที่หนุ่มๆเออ
อันนี้อันนี้อร่อยก่อนเนี่ยมันหนุ่มๆเนาะ
แค่หมดนอกคนนั้นนั่น
เอามดออกเหรอ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน ห่อหนึ่ง
ให้ดูแบบนี้ก็ได้
เหรอ ไม่ได้ฉันต้องมาอย่างนี้
เอาไป
เห็นไหมคะทุกคน
น้องเนื้อเด่น
เนี่ย นี่เลยนะคะนี่เป็นไข่มดนะคะ ไข่มดไฮอ่ะ ชาวบ้านหามาเพราะน้องไปซื้อจากตลาดเอ่อ กระเต่ามา นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยเนี่ยคือคุณนายซื้อมาจากตลาดหนองนวล นี่สวยมาก กล้องนะกล้องนะแล้วก็อันนี้คือหนุ่มๆนี่ อุ้ยไม่พูดเล่นนะทุกคนเฮ้ยชอบอ่ะ ไปแล้ว ทำยังไงอันดับแรกเนี่ย
ใส่ใส่หมดออกเลยก็
เอามดออกก่อนเหรอ
ก็มันมีโต๊ะเนยเยี่ยวนะ
ไม่มีกินไปเลย
ถอกออกเลยก็ใส่อ่างเนี่ย
เธอเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ใส่อ่างนี่ก็พริกเลยใส่กันเนี่ย
เครื่องเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง
ซอยอันนั้นนี่ก็ซอยนั่น
หอมแดงหอมขาว
หั่นมานะมีอะไรบ้างนะคุณนายผักชี แล้วก็ ให้ดูก่อน อันนี้อันนี้ตะไคร้นี่หอมเปรย์ น้ำบอกก็อยู่ตรงนี้เลย
นี่ในเออในพวกหมีนั่น
เอาเราหอมอันนี้อันนี้ผักต้นหอม แล้วเอาฝากหน่อยค่ะคุณนะ ไม่ล้างตรงนี้แล้วเหรอ แม่อันนี้ครับปั่นไว้เนอะ ดูเครื่องบดนี่ก่อน
ที่วางเราก็โอเคมากเลย
อันนี้ ใส่แล้วนะหอมขาวเทลงไป แล้วก็
อันนี้มันไม่ตีชาเลย
ทำไมที่เราแบบมัน ทุลังทุเลเหลือเกิน มันเห็นโต๊ะเราไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นน้องเหมือนจะไม่เห็นโต๊ะเราไหม ฉันว่าเราวางข้างล่างไม่ดีหรอเนี่ย
ไม่ดีเดี๋ยวยอดวิวมันไม่ไป
<laughs> เราต้องแบบว่า entertain แบบว่าเออต้องให้แปลกคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยน้องปลาก็ปลุดปลุดปลุด วันนี้ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนเธอมาแอวหาเธอมาแอวบ้านเธอหน่อยหนึ่งนะ น้องปลา ตายแล้วบนน้ำบ่อนี่เลยนะ เออดีนะเนี่ยคอนเทนต์นี่ดีนะ แล้วหั่นหัวหอมใส่เยอะๆเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้หอมแดงนะเจ้า <laughs> ทำไมเธอไม่ไม่เห็นเธอแล้ว ใส่เลย แล้วก็ใส่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคุณนายออกมาเนี่ย กินกินไปทำไปนะคะอันนี้น้องไปก็กำลังหั่นหอมแดงอยู่ คือมันเป็นไข่มดไฮอ่ะทุกคนมันเป็นไข่ไข่มดอ่ะ เพราะว่า คุณนายขอช้อนหน่อยนะคะ
เบื้องเราก็คือคุณนาย
ฮะฮะ
เบื้องหลังเราก็คือคุณนาย
เออ คือไข่มดเนี่ย ประมาณ น้องแป้งซื้อจากที่นู่นมา สี่พัน สี่พันนี่ก็ประมาณห้าสิบบาทอันนี้คุณนายซื้อมาอีกพันห้า มูลค่าก็ประมาณเท่าไหร่ สามสิบบาท สี่สิบห้าสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยได้อยู่นะถ้าไม่มีมดก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ย อร่อยเดียวข้าวซอยเนี่ย โอ้เผ็ด อืมขยะก็ทิ้งตรงนี้เลยไม่เป็นไร พี่น้องไต้ทำห้องอยู่นะคะทุกคนหลายคนเดี๋ยวจะถามหาว่าพี่น้องไต้ไปไหนนะคะ มันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่คู่กันนั่นน่ะ มันไม่ใช่คู่กันมันไปด้วยกันไม่ได้ มันเห็นไหม ไข่มดอันนี้นะ เดี๋ยวใส่พริกด้วย กินไม่หยุดเด้อ เออหันวะ ทำอะไรอ่ะ
กินที่นั่นกินกิน
กินน้ำละ
ข้าวซอยกินปุ่นนั่น
อ้าวคมเลยนะ
ขมเอ๊ะขมจริงกินไหนหนอ
ตายแล้ว ฉันคิดว่าทำอะไร
กินที่ไหน เนื้อเนี่ยหรอเอากับห่อกินข้าวซอยนั่นไง
อืม
เออมากินรดน้ำแล้วนี่
โคตรเอา
เออ
เออรดน้ำแล้วไปเลย
เออ เออ
โอเค
เธอยาเพชร
อย่าเพชร อืมไม่กินอันนี้ไม่ค่อยชอบ มะละกอ
อร่อยมากเลย ห่อกัน
ห่อกันอะไร เออ กินไป ไม่ตอนนี้เครื่อง กิจกรรมเราเริ่มได้หรือยัง กิจกรรมเราเริ่มได้หรือยังไม่ไม่รู้เห็นเราหรือเปล่า เห็นอยู่นะ
อืมอันครับมั้ย
นี่เหรอ
กินทั้งใบเลย
อืม อืม ใบขม
ขม
อันปลายนี่ผมกัน
โอ้พอแล้วเอามาเยอะๆไม่ตอนนี้พริกเราอะ เป็นอะไร
ขม
ขมเป็นยา หวานเป็นลม แล้วก็พริกใส่ด้วยใช่ไหม กี่เม็ดเนี่ย ใส่ทั้งหมดเลยไหมคะ พวกนี้ซื้อข้าวเหนียวมาจ้ำปีจ้ำปีกินนะ สองสี่ เท่าไหร่แล้วนะ สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สมมติเลยไหมคะสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ไม่ตรงนั้น
สิบสี่ สิบห้าเมตรพอแล้ว มีหอมแดงหอมขาวแล้วก็พริกสดแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะเฮ้ยมะเขือเทศนี่เอาจากดอยเหมยมาใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่า
เจอ อันนี้เพราะว่าต้นมันสูงๆเนี่ยต้นมันไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ มดเราเยอะมากเลยดู
เพลงห้างของห้องในลำมัน
หืม
เพลงห้างไอ้ของห้องในลำ
เออ
หืมตก
ไม่อันนี้ยังไม่หั่นมาหรอเนี่ย ต้องทำยังไงเนี่ยช่วยหน่อย <laughs> ข้าวไปไม่เป็นแล้ว หั่นมะเขือเทศ
สิ่งละเอียดนะว่าแพมบอก
ลีเนี่ย อันนี้ทำยังไงนี่ก็หั่นใส่แน่ๆซอยกันเนาะ ซอยเนาะ
เอาน้ำมัดค่อยเอาว่างอันนี้ปัด
เออเอาปั่นเลย หมุน
อันเด็ดถึงอีกคน
ฮะ อะไรนะ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเลยใช่ไหม ปั่นหมดเลยเนาะ ฮะ
เดี๋ยวมา
ไปไหน กองเงงกองเงงกองเงงบนน้ำบ่อนี่เลยนะ แต่อยากได้ feel แบบบรรยากาศบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งแบบเนี้ยทุกคน เพลงอะไรที่ไหนมาตกใจ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเพลง ทำงานอยู่ <laughs> ใครไม่รู้นะตะโกนใส่ไปก่อน เอ้าอันนี้ยังเหลือตรงนี้อีกห่อหนึ่งเนี่ยอู้ อันนี้ <laughs> ไอ้กันนี่เหรอแล้ว น้อยเดียวโอ้ยมดเธอเจ้าหนีหลบเร็ว โซ่โซ่ชิว โอ้ไม่เต้เราจะแอปยังยังไงเนี่ย
ชกพงนึงเออ
อ๋อ เฮ้ ใส่เลยนะ มะเขือเทศนะคะสี่อย่าง แล้วก็หั่นอะไรอีกเนี่ย ผักชีอะไร อันนี้หอมเปรย์อันนี้ก็ในสวนนะเอาในสวนนะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะวันนี้ใส่เสื้อสีมืดด้วยสีสีเขียวแบบ สีเขียวขี้ม้านะคะ หั่นผักชีกับหอมเปรย์ คือจะได้ไหมเนี่ย ต้องหั่นเล็กๆอ่ะ ได้แล้ว เออแบบนี้ได้อยู่ ใหญ่น้อยอยู่นะอุ้ยน้ำ เมื่อกี้เราต้องแบบว่า เราไม่เห็นหัวแล้วเหรอเธอ
เห็นแต่หัว
เออไม่เห็นเครื่องเทศแล้ว
มาอยู่เฮียมในกันเออ
คลิปนี้อาจจะเหมือนคลิปแบบว่าคลิปแรกเหมือน ยูทูบเบอร์หัดถ่าย
หัดมือทำคลิปแรกหัดมืออะไรนะฝึกไงฝึกฝึกถ่ายไง เออตอนแรกๆไงสมัยก่อนที่ฉันแบบว่าเออไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรใช่ป่ะฉันก็ตั้งเอียงไปตลอดตามทางตามทุกซอกทุกมุมอย่างเงี้ย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
อืม อร่อยมาก เดี๋ยวขอหั่นอันนี้แป๊บนึงนะ one two three มด ชิวชิวใส่เลยนะ one two three
ก็หมดตั้งหลัง
เอาเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่อันนี้ก่อนอันนี้นี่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 อันนี้คืออะไร
ไผ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ออกเนี่ย โอ้โหเครื่องโอ้พริกโอ้โอ้โอ้ เน้น เครื่องเทศอุ้ยหอมเลยอะแค่กลิ่นก็ เลยนะ แล้วก็ใส่อะไรอีกเนี่ย พริกอีกนะสามช้อนคอยดู โตๆเลยนะ ใส่อีก ได้ไหม ขมิ้น ขมิ้นเท่าไหร่ ผงมิ้นสีแดงนะคะ ชิวใส่อีกนะสองช้อนใส่ขมิ้นลงไปแล้วนะคะคือเมื่อกี้ ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะถั่วเน่า กี่ช้อนดี โอ้ผงเสน่ห์ลงไปโอ้ผงเสน่ห์ลงไปสองช้อนพอหรือยัง ใส่อีกนะ ใส่หมดเลยนะ
พอแล้ว
พอเลย <laughs> ตอนนี้จะห่อในถุงเลยใช่ไหมคะไม่ห่อในอันนี้หรอเดี๋ยวก่อนใส่เกลือก่อน
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนเกลือสองช้อน สามช้อนใส่ทั้งหมดเลยไหมเนี่ย สี่ช้อนมันไม่ได้เลยมันจะหมดแล้วเกลือก็หมดแล้วสปอนเซอร์เกลือเข้าหน่อย <laughs> ผงโนสองช้อนพอแล้ว นะคะ แล้วก็ แค่นี้ก่อนเนาะขยี้นี่ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ใส่ไข่เลย หุยอันนี้ไม่ใส่แล้วเหรอเนี่ยต้นหอมเนี่ย
ไก่มันใส่จ้อมาเว้ยปั่นจ้อมา
ปั่น
ปั่นเอาซอย
นิดเดียว หุยหอมเลยอะหอมไหม
หอมมาก
หอมมากเลยเนาะ โห ความอร่อยเพราะเพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินี่แหละใส่ไข่ลงไปแชะ แม่ครัวมาเองจ้าวันนี้ช่วงไปตรงนี้นะจ๊ะเป็นปุ๋ยจ้าเป็นปุ๋ยในสวนของเราแชะสองลูกเอ้าอันนี้มันไม่ลงลงสิแม่ไข่ไม่ลงมันเป็นไข่ปลอมมันเนี่ย
เพราะเพราะมันแตกก็แล้วไง
ฮะ ไข่ปลอมเนี่ยมันไม่ออก เอ้ย ไม่ดีแล้วเอาไปเถอะ เป็นปุ๋ยในสวนจ้ะ เนี่ยสามฟอง สี่ฟอง ห้าว้าวนี่ก็ไม่ลงอีกแล้วไข่ร้านนี้ฉันจะไม่ไปซื้อแล้วนะ ห้าฟองแล้วเนี่ย แล้วเนาะแล้วก็เรา ขยี้ขยี้กับไข่แล้วก็ทรงเครื่องนี้ก่อนแล้วก็
อ๋อใส่ไข่แล้วนุ่มนวลเลย
สวยเลยเนาะ นุ่มนวลไข่ไก่ผสมกับไข่มด น้องมดจ๋า <laughs> โอ้ให้กินไหม ได้เลยเนาะ ไข่นี่ใส่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะไข่มดเนี่ย
ใส่เลย
one two three นายใส่แล้วนะโอ้โห
โอ้
วินิดหน่อยก็คือแบบเสียดายนะเนี่ยดู คือแบบชาวบ้านอุตส่าห์ไปหามาแบบ ของหายากอีกต่างหาก โอ้โหวันนี้คลิปเมนู โชว์โชว์วิวสวยๆหน่อย แต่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  แต่วิวในสวนนิดหนึ่ง คนไปคนมาไม่มีเพลงเลย วิวฝั่งนี้ทางสวยเนาะ คือเราต้องห่อในถุงใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็เราต้องไปนึ่งอีกนะคะ สีสันสดใสสวยมากเลย ดูดิ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วไปตรงเดิมเหมือนเดิม อุ้ยระวัง ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะแบบห่อในถุงก็ได้หรือไม่ก็ ไม่เป็นไรมั้งเนี่ยเนาะห่อในนี้เลยใช่ไหม แล้วก็ไปนึ่งมาชิมก่อนคุณนาย โอ้ยหมักไว้สักสามนาที หมักสามนาทีก่อนนะ อ๋อรถอะไรมา เพลงก็มาแล้วทุกคนในหลังบ้านเนี่ย อะไรเนี่ยปั่นจักรยานเหรอไม่ซิวออกแบบนี้
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่สมัย
เออทุกคนครับ <laughs> สมัยก่อนคือแบบไม่มีเบรกใช่ป่ะเราต้องเอา <laughs> รองเท้าเราเนี่ยแบบว่ามันถูตรงที่ล้ออ่ะจนกว่าคือแบบรองเท้ามันจะหมดไปเองอย่างเนี้ยนะคะ อ่าเข้าเรื่องกันเลยนะคะอุ๊ย เกือบ นะคะตอนนี้ก็ <laughs> เราห่อไปเลย ได้ประมาณนี้นะคะสมัยก่อนเนี่ยก็คือแบบเป็นเมนูที่แบบขายตามหมู่บ้านในชุมชนได้เลยนะคะเนี่ยก็คือเป็นไข่มดส้มเอ้ยไข่มดไห้นะคะซึ่งไม่ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะจะออกรสชาติแบบ เอออาหารในครัวนี่เลยนะคะทุกคนคะคือคนไทยใหญ่เนี่ยเขาใส่ถั่วเน่าลงไปเนี่ยมันคือแบบกลุ่มกล่อมอาหารนี่คือแบบอือหือ ใครก็กินได้อะทุกคนลองดูนะคะเนี่ย อ่าเดี๋ยวน้องแป้งก็จะนำเอาไปนึ่งนะคะนี่เป็นห่อเป็นห่อประมาณนี้เลย นี่เลย โอเคเดี๋ยวเลย
วันนี้อีกนะ
เออกินมันทีละนิดใส่ตู้เย็น ไปแล้ว
สองปากสองชอบผมนะ คุณกล้านี่สองปากเลยอ่ะนี่สองปากสองปากชอบอ่ะ
อะไรเนี่ยเออมันเคยอยู่ที่ใหญ่คืออะไรใหญ่
ตอนนี้เนี่ย
อ่ะ มาแรก มาแรกเดียว
โอ้นั่น หายไปไหนแล้วแก
ตั้งตั้งนาน
และและและ
อุ้ยรู้สึกว่าสวยนะทุกคนมันสุกแล้วด้วยอุ้ย ได้ไหมคะเนี่ย อุ้ย หอมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะค่ำคืนนี้เราจะกินข้าวกับ ไข่มดเขาเรียกว่าภาษาอะไรไข่มดจ๊อกเหรอไข่มดให้ไข่มดจ๊อกนะครับ ประมาณนี้นะคะทุกคนอือหือ โอ้โหต้องไปดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเย่ได้กินแล้วของดีของเด็ด
มันคอมพิวเตอร์ไตมันมาแล้วมันจะ
ค่ะลองลอง มันหวานไง
เอาละ
หวาน
อืม
มันหวานได้ยังไง แต่มาก ฮะ จางเราทางเกินอ่ะ